เราออกสงเคราะห์โลกก็เพราะว่าพวกกายทิพย์ไง ที่ลูกออกมาแบบนี้ที่พ่ออยู่ก็อยู่เพื่อลูกแบบนี้เฉยๆทำนองนี้แหละ อย่างนี้ก็ลูกเขาก็ได้สร้างบุญสร้างกุศลทั้งแม่ก็ด้วยทั้งลูกเขาด้วย แต่ถ้ามันไม่มีแบบนี้นะพ่อไม่ได้อยู่กับลูกด้วยไม่มีใครเห็นพ่อนี่ มันก็อยู่พ่อผืนหรือผืนตนกับพวกนี้แหละ มันไปไหนมาไหนลำบากไปไหนมาไหนยากก็สงสารเขานั่นน่ะ ใช่ไหมล่ะที่ไปบอกทำบุญแล้วจะบอกว่าเห็นแต่พ่อนี่มันก็ดูยังไงไม่น่าเกลียดนี่นะ สู้ดีมันมีลูกแล้วมันมันไม่น่าเกลียดนะเพราะเราก็ตามลูกเขาแล้วก็แล้วไป คนไม่เคยเห็นเขาก็งงก็แล้วแต่เขาก็ดีถ้าเราพูดคนเดียวนี่ก็เหมือนกับเราเป็นบ้า ทั้งน้องนี่แหละ เขาก็เลยว่าช่วง นี้คำแก้วเขาก็บ้างพอดีลูกก็ไม่ได้ไป ตัดอันนั้นอีก ก็เลยว่า พาลูกเขาไปทำบุญทำกุศลออกข้างนอกเพราะเวลาออกข้างนอกนี่ก็ มันจะได้พวกวิญญาณพวกเทวดาเขาเพิ่มขึ้นก็สงสารเขาอ่ะ ทำนองนี้แหละ แต่พอเราไปนี่เรามันก็ได้เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันก็รู้เห็นแต่เพราะเราไม่รู้มันเป็นอย่างนั้นแหละ อันนี้มันก็มีลูกไปด้วยมันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้น นั่นก็เพราะว่าเราออกสงเคราะห์โลกเพราะว่า อยู่กับลูก อยู่เพราะลูกไม่ใช่ว่าอยู่เพราะเรา ไม่ใช่ได้อยู่เพราะเราเราอยู่ทำไมเพราะเราก็ไม่ได้เอาอะไรกับใคร นี่ก็เรื่องที่มันยุ่งยากกับพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก ถึงการมันยุ่งมันยากมันก็ ธรรมดาทางโลกนะ แต่ว่าพ่อนี่ไม่ได้ยุ่งยากนะพ่อนี่ ได้ดูแล้ว ไอ้ช่องนี้มันเดินไปได้พ่อก็เดินเลยแต่ว่ามันเดินไม่ได้มันถูกปิดพ่อไม่ไปเลยนะ พ่อนี่ ถ้าไปคารวะพ่อก็จึงเป็นอย่างนี้นะ ว่าช่องนี้มันเดินได้พ่อเดินเลยแต่ว่าเดินมันเดินถูกปิดก็ไม่ไป แต่ตอนนี้เหมือนกัน ช่องนี้เดินได้เดินปุ๊บเลยพ่อนี่ ถ้าดูแล้วว่ามันไม่สามารถเดินได้มันตันกลับไม่ไป เป็นไงที่จริงพ่อไม่ได้ห่วงใครนะ นี่พ่อพูดตรงๆพ่อเป็นเฉยๆ ถ้าเกิดว่าถ้าที่อยู่นี่ก็เพราะว่าเนี่ย ลูกยังไม่ได้แตกกันหมดเฉยๆนะ เป็นเฉยๆพ่อนะ มันยิ่งปรับสภาพมันยิ่งปรับสภาพหนักกันทุกวันนี้นะไม่เหมือนตั้งแต่ก่อนเลยนะเป็นเฉยๆแต่ก่อนนี้ยังห่วงลูกมากกว่านี้อยู่นะ แต่ทุกวันนี้เหลือไว้แต่ความเมตตาเป็นปกติ มันหกเข้ามาหกเข้ามา เหมือนกับว่าเราดีเกินไปนะ ความรู้สึกนะความรู้สึกพ่อนะเรียกว่าเพราะว่ามันดีเกินไปเรานี่ดีเกินไปนะเพราะสัตว์โลกไม่ได้ดีเหมือนเราเลยแม้แต่เม็ดหินเม็ดทราย ไม่เท่ากับ ธุลีติดฝ่าเท้าเราเลย ขนาดเราสอนมา10 ปี เรานึกถึงตอนของเรา นั่นแล้วเราจะไปห่วงเขาอะไรกันนักกันหนานั่น มันก็เลยลงตรงนั้นนะ เอาว่าพระพุทธเจ้าถึงห่วงโลกของสงสารห่วงด้วยความเมตตาเฉยๆ สงสารว่าก็ห่วงด้วยความเมตตาเฉยๆ แต่เราก็จะเกินคุยเกินไปไปห่วงเขาเอาจริงเอาจังอยากจะดูแลเขาอยากจะให้เขาได้ดีได้ดีคอยประงบประงมเขาโอ้แสดงว่าเราก็ไม่ใช่ศิษย์พระตถาคตเจ้าละไม่ใช่ลูกของพระองค์ละนั่นตอนนั้นแหละ เรื่องอื่นเราก็ไม่สงสัยแล้วเราจะไปห่วงอะไรกันนะกันนะนั่นเอาสมมุติห่วงธรรมดาดีกว่า เขาตัดดีตัวนั้นออกไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราเป็นคนดีเกินไปไงก็ตัดดีออกไปเรื่อยๆตัดดีออกไปเรื่อยๆเพราะยังไงก็ไม่เอาดีอยู่แล้วไง นั่นมันก็เลยเป็นปรับสภาพปกตินะ <laughs> นี่หมดก็เฉย ไม่ใช่เข้ามาลงมันก็เฉย ไม่ได้หยอกลูกเหมือนแต่ก่อนแล้ว นั่น ตั้งแต่ก่อนหยอกลูกนะ หยอกลูกหยอกเล็กหยอกคำแก้วทุกวันนี้เป็นปกติ เป็นเฉยๆ แม่เล็กเข้ามาก็เฉยๆ ไม่ได้หยอกอะไร หรือว่ามันห่างเหินกันมากนี่เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ นั่นเป็นอย่างนั้นมันห่างเหินกันมากเพราะมันห่างเหินกันไปห่างกันไปนิสัยเราด้วยนะถ้ามันห่างเหินหน่อยเราก็มีความรู้สึกว่าเขาเหมือนคนอื่นก็เหมือนเจ้าตุ๋ยกับกุศล เข้ามาไม่เหมือนคนอื่นเลยนะ ไม่ได้ถามหยอกไม่ได้ถามยังไงไม่ถามเลย เหมือนคนอื่นไปเลยนะ นี่ เหมือนกับเขาเป็นคนอื่นเลยวันนั้นโทรมาว่าแม่ โทรมาหาพวกนี้ว่าแม่ดุลไม่สบายเข้าโรงพยาบาล ก็แล้วไปก็เฉยๆเลย ไม่ไปเยี่ยมไม่ไปอะไรเฉย มีความรู้สึกว่าเฉยๆนั่นก็เพราะว่ามันเหมือนกับ เขาตายจากเราไปแล้วนั่น เป็นเฉยๆก็หาความจริงไม่ได้ หาความซื่อสัตย์หาความเคารพเทิดทูนเราจริงๆไม่มี มีแต่ทิฏฐิมานะในใจของสัตว์โลก นั่นลงปั๊บเลยเรานี่ดูที่ลูกพ่อเป็นงั้นวางปั๊บเลย จะหาความจริงจากใจของสัตว์โลกไม่ได้ นั่นไม่เหมือนพ่อเราศาสดาเราคือพุทธเจ้านั่น พระองค์มีความสัตย์ความจริงต่อเรามากที่สุดเลย รักลูกที่สุดเลย รักด้วยพระทัยที่บริสุทธิ์นั่น จึงวางไว้ซึ่งหลักธรรมหลักวินัย พระวินัยห้ามลูกด้วยความรัก ลูกรักพ่อไหมนั่นถ้าลูกรักพ่อก็ปฏิบัติตามนั้นนั่น เอาตรงนั้นเลยนะพ่อนี่นะ อันนี้ไม่มีใครรักเรา เนี่ย เราสังเกตดูอ๋อมันไม่มี มีแต่ทิฏฐิมานะ นั่น ทิฏฐิมานะตัวนี้กลายเป็นความแง่เป็นความงอนเป็นความ เผลอเลยด้วย ความคิดแล้วส่งผลออกมาทางมายา ก็มาพูดว่าตัวเองดีหมดถูกหมด เพราะว่าด้วยเหตุอย่างนี้ด้วยคนนั้นคนนี้ ไปแล้ว นั่น ก็ไม่มีความจริงใจมีแต่จอมปลอมนะ ทีนี้ก็เลยเฉยทุกวันนั้นเขาก็เฉยไม่ เป็นความรู้สึกเฉยๆมันตายเราจะไปหรือเปล่าก็ไม่ทราบ <laughs> ทำนองนี้เลย <laughs> นั่นน่ะลูกถ้าไม่เป็นอย่างนั้นนะจิตพ่อนี้มันจะพลิกสัญญาปั๊บสัญญาเพราะพ่อไม่มีอะไรที่ยึดถือนี่ที่พ่อดีก็ดีกับลูกที่ดีกับเราแค่นั้นเอง ถ้าลูกไม่ดีกับเราไม่มีความพึงพอใจเราเข้าห่างเหินเราแล้วก็สิ้นเรื่องไปนี่ก็ไม่มีอะไรนี่ นั่นเรื่องของเรื่องมันเพราะไม่มีใครรักเราเหมือนพ่อเราคือพระพุทธเจ้านะ ศาสดาเรา เทิดทูนเราเทิดทูนที่สุดชีวิตเราแรกเลย พอนึกถึงตอนของพ่อแต่ละวี่แต่ละวันนี้ไม่ใช่ว่าพ่ออยู่เงียบนะลูกนะลูกเห็นพ่ออยู่ทำโน่นทำนี่เฮ้ยไปไหนของพ่อมันไม่ได้เงียบนะลูกนะ นั่น หาช่องทางที่จะหลบหลีกลี่หนีแค่นั้นเอง อยู่ป่าอยู่เขาเราลูกเดียวนี้เรามีความสุขกว่านี้หลายล้านเท่าไม่ต้องมาห่วงหน้าพะวงหลัง กับสัตว์โลกที่ไม่มีความสัตย์ความจริงนะ เรานึกว่าสัตว์โลกนี้จะดีเหมือนเรา ด้วยเหตุที่ว่าพระพุทธเจ้าว่าเอาใจเข้ามาใส่ใจเรานั้น ทำให้เขาเดือดร้อนเราก็เดือดร้อน ทำให้ตนเดือดร้อนด้วยทำให้เขาเดือดร้อนด้วยมันก็เดือดร้อนพอๆกัน แต่นี่เขาไม่เหมือนเราที่ใช่ไหมล่ะใจเรามันเป็นคนมีสัจจะความจริง ห่วงคนอื่นนั่น สงสารเขานั่นเป็นนิสัยอย่างนั้นก็เหมือนที่เราอยู่ที่นครสวรรค์เห็นไหม ขนาดป่วย พ่อใหญ่เนี้ยวเอ้ยพ่อใหญ่ ออดมาออดที่ตาออดมา โอ้ยไม่ละ เราไม่สบายเราไม่ต้องบอกขึ้นมานะ เด็กเขาอุ้มแม่มา โอ้ยสงสารเขาเอาเขาขึ้นมาซะ บอกเขาขึ้นมาซะนะ อีตาน้อยที่หัวล้านๆมาที่บอก โอ้ยครูบาอาจารย์ แต่มันจะบอกว่าแต่ไม่สนใจเขาไม่รับเขาพอเขามาจริงๆเขาจะเป็นยาตายเขาเอาเขาขึ้นมาซะก็คือโอ้ยทำไมจึงมีความเมตตาคักแท้ว่านั่นนี่ไม่ นั่น ทีนี้เมื่อเมืองมองมุมทางด้านไหนก็ตาม มันต่างกันเราฟ้ากับดินใจหลวงปู่กับใจ สัตว์โลกนี้นะ อย่างนั้น ด้วยความที่มีเมตตาต่อลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ความรักลูกศิษย์ลูกหา ที่จะก็ไปช่วยเหลือเกื้อกูลเขาแม้ชีวิตก็แลกได้มันกลับไม่มีประโยชน์ใดๆนะ นึกตึกตองไปอ๋อ เขาก็บอกว่าเขายุ่งยากเขาก็บอกว่างานทั้งโลกเยอะเขาก็บอกว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เอ้า แล้วเมื่อเขาตายเหรอ นี่ แล้วเมื่อเขาตายแล้วเขาได้อะไรไปไหม และทางงานทั้งโลกเยอะนี่มันเยอะเรื่องอะไรเราก็นึกตึกตอง มันก็สามารถหลีกเวลาได้นะพ่อนึกตึกตองของพ่อ ขนาดเรานี่เป็นช่างด้วย เป็นผู้ไปมิกเสียงให้วงดนตรีด้วย เรายังมีเวลาให้เราตลอด <laughs> นั่นมีเวลาตลอด ถ้ามีเวลาก็คือปั๊บเลย ไหนแหละเวลาตัวมันยุ่งยาก นั่นไม่มีถ้าใจมันไม่ยุ่งยากก็รวมตรงนั้นนะ แต่สัตว์โลกเขาไม่เหมือนเรานะเขาเอาความคิดของเขาตัวนั้นเป็นตัววัด พอเราพูดไหนเขาก็ว่าเรานี่จงเกียรติจงชังเขา นะ ว่าพ่อลำเอียงว่าแล้วว่ากันไปตามปฏิภาษาของเขาอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอมนุษย์นี่ เราไม่เคยเป็นนั่น เราก็ความจริงจังของเรามีกับพ่อกับแม่ในสมัยที่เรายังเป็นฆราวาสกับพี่กับน้องกับวงศาคณาญาติ นั่นพี่ป้าน้าอาเรามีความจริงใจทั้งหมดเลย แม้งานเรานี้เราสละปั๊บเลยแต่งานของพี่ของน้องเราเกิดขึ้น อะไรเราออกเวลาเราออกมาอย่างนี้เราจึงทราบว่าโอ้คนมนุษย์นี่มันเป็นอย่างนี้เหรอนั่นทำนองนี้แหละ มันรวมถึงเทวดาด้วยมันก็พอๆกันนั่น มันไม่มีอะไรที่จะดีเกินกัน ไม่เหมือนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก มีนะพระพุทธเจ้าจึงพูดถึงเรื่องพระสัทธรรมตัวนั้นไง พระพุทธเจ้านี่เลิศประเสริฐกว่าสัตว์โลกในไตรโลกธาตุสงฆ์สาวกก็เลิศประเสริฐกว่าสัตว์โลกในไตรโลกธาตุ ทั้งมนุษย์ทั้งวิญญาณทั้งสัตว์เดรัจฉานทั้งพวกนาคครุฑคนธรรพ์ทั้งเทวุตเทพธิดา ทั้งพรหมโลกตลอดพรหมโลกทั้งรูปพรหมพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเหนือกว่า เหนือกว่าที่ไหนเหนือกว่าที่ความบริสุทธิ์แห่งความเมตตา แห่งสัจจะ มนุษย์มีสัจจะ สัจจะตัวเดียวกันมันแตกต่างกันนะพระกบินนะลูก สัจจะของพระอริยะสัจจะของมนุษย์ที่ ปิ้นป้อนหลอกลวงแต่ปากก็พูดว่ามีสัจจะนั่น แต่สัจจะของพระอริยบุคคลไม่เป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกเวลาพูดปั๊บสัจจะพร้อมลงที่ใจปั๊บ พระองค์หรือพระสงฆ์สาวกก็จะดูแลสัจจะดังนั้นเมื่อพระองค์ได้ตรัสแล้วหรือ สงฆ์สาวกได้พูดไปแล้ว ดูแลกันระหว่างกายวาจาใจมันจะรวมกันอยู่เป็นความบริสุทธิ์ในสัจจะตัวนั้นอยู่ แม้ความบริสุทธิ์และความเมตตาก็เช่นเดียวกันหรือความบริสุทธิ์ตัวไหนที่ส่งผลลงไปก็เหมือนกันมันจะครอบไว้หมด แบบที่ไม่มีสัตว์โลกเสมอเหมือน นี่ เนี่ยเราจะเอาใจเขามาใส่ใจก็ใจเขามีเปรตเป็นผีอยู่นะใจเขาเป็นเปรตเป็นผีก็ใจเราไม่ได้เป็นเปรตเป็นผีแล้วนั่น มันก็เลยคนละแบบ นั่นระยะหลังๆมันก็ค่อยปรับสภาพ อ๋อเราดีเกินไปไม่ได้ นั่นดีเกินไปไม่ได้ถ้าดีเกินไปนี้มันจะไม่สามารถที่จะทำให้สัตว์โลกเข้าใจเรื่องธรรมะได้เลย ต้องกล้าที่สละต่อหน้าสดๆร้อนๆไปเลย ไม่ได้เรียกว่ามนุษย์หรือเทวดา นั่น ก็เหมือนดูพระสารีบุตรด่าเทวดา เทวดาได้บุญจากพระสารีบุตร นางเทพธิดาได้บุญจากพระสารีบุตร ลูกลองคิดดูพอขึ้นไปนางเทพธิดาแล้วได้บุญนี้จากใครหนอ ได้จากใครหนานี่ได้จากพระสารีบุตร เธอก็เลย ลงมาเพื่อปฏิบัติพระสารีบุตรเมื่อพระสารีบุตรออกไปบิณฑบาตช่วงเช้าเธอก็เอาไม้กวาดตาดทองคำมากวาดลานวัดกวาดกุฏิวิหารที่พักที่อาศัยถูด้วย เช็ดถูด้วยผ้าทองคำจากผ้าทิพย์จากเทวโลก เอาลงมาเวลาพระสารีบุตรไปบิณฑบาตปั๊บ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 จัดตรงนั้นจัดตรงนี้แล้วก็ ออกขึ้นสู่ที่พักที่ดาวดึงส์ สารีบุตรกลับมาโอ้ทำไมมันสะอาดสะอ้านดีก็ถึงนึกว่าเป็นสามเณร ก็เลยไม่ได้ระแวงใดๆ จนเอ๊ะทำไมทำทุกวันทุกวัน วันที่สามก็เลยแอบดูจึงทราบ หอนี่มันไม่ใช่ฝีมือมนุษย์เป็นฝีมือของนางเทพธิดา สารีบุตรจึงดูด่า ว่าความไม่สมควรแห่งสตรีเพศหากมันพวกเธอเป็นพวกกายทิพย์ก็ตาม เป็นพวกนางเทพธิดาก็ตาม นั่นเขาจะนิติเตียนว่าอริยสาวกผู้เลือดด้วยปัญญาเนี่ย หลงลู่หลงโลกหลงทางหลงสตรีเพศนั่นหลงนางเทพธิดา หนีไปเดี๋ยวนี้ ร้องไห้ ขอให้ได้ดูแลได้อุปถากเถิดเจ้าข้า ขอให้ อีฉันได้ทำหน้าที่ หรือทดแทนผู้มีอุปการะคุณที่เลิศที่ประเสริฐเมื่อพระสารีบุตรเถิดเจ้าข้ามันก็ไม่ยอม ด่าลูกเดียวจนพระนางเทพธิดาร้องไห้ ลูกลองนึกดู โอ้เราต้องไม่แคร์ใครใดๆในแต่โลกธาตุเพราะว่า พ่อแม่ครูเราพาทำมา ถ้าเรามีเชื้ออยู่เยื่อใยต่อเทวดาเยื่อใยต่อมนุษย์อยู่ก็แสดงว่าเราไม่ใช่ศิษย์ของพุทธเจ้านั่นลงนั้นเลย เพราะว่าพวกนี้หาความสัตย์ความจริงไม่ได้เพราะใจมีกิเลสหนาตัณหาหยาบ มีแต่คำพูด แต่ไม่ได้ทำตามคำที่เขาพูดนั่นสัจจะตัวนั้นมันมีแต่คำพูดเหมือนนกแก้วนกขุนทองไม่ใช่สัจจะที่กายที่วาจาและที่ใจจริงๆมันมีสัจจะเพียงวาจาเหมือนกับนกแก้วนกขุนทองแต่สัจจะที่วาจาและกายลดจนถึงใจที่แท้มันไม่มี นั่น สัจจะที่วาจาที่กายด้วยที่ใจด้วยที่แท้ที่เป็นสมมุติแสดงออกก็มีแต่พระอริยบุคคล มีพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั่นบนลงตรงนั้นเพราะความรู้สึกของใจตรงนั้นมันแผ่ซ่านออกหมดครอบใจโลกธาตุนั่นมันจึงไม่เสมอจึงไม่มีใครที่เสมอเหมือนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกได้ แล้วเราจะไปลงใคร ไปลงใจเปรตใจผีเงินลงไม่ได้ เขาจะมาพูดเดียวกับเรายังไงแต่ใจเขาเป็นยังไงล่ะนั่น กิริยาท่าทางเขาจะดีก็ส่งผลออกมาแต่มันไม่ใช่กิริยาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยกายวาจาใจที่บริสุทธิ์ นั่น มันมีสิ่งหนึ่งแอบแฝงอยู่ก็คือกิเลสนาตัณหาหยาบ ด้วยอากัปกิริยาแห่งมายาที่ส่งผลออกมา นั่นเราก็พิจารณาดูว่าลงใจ ลงใจไปเรื่อยลงใจไปเรื่อยถอดถอนลงไปเรื่อยถอดถอนไปเรื่อย นี่อย่างงั้น ถ้าบอกว่าการออกสงเคราะห์โลกเนี่ย เป็นการใช้ปัญญาโอ้ถูกต้องที่สุดลูก บุคคลที่ไม่มีปัญญาออกสงเคราะห์โลกไม่ได้ต้องหลงโลกหลงทางต่อไป บุคคลผู้มีปัญญายิ่งสงเคราะห์โลกนานยิ่งหาทางออกตลอดตลอดนั่นแหละผู้มีปัญญา ไม่ใช่ว่ายิ่งสงเคราะห์โลกยิ่งหลงโลกหลงสงสารยิ่งหลงโลกศิษย์โลกหา ไม่มีในหลักการสอนของพระพุทธเจ้า นั่นยิ่งตัดแก่พระอานนท์แต่ละบทแต่ละบาทนี่โหเป็นพระสัทธรรมจริงๆแต่พระอานนท์ร้องไห้ก็ยังตรัสว่าอานนท์เราตถาคตตรัสได้เลยว่ามีการพลัดพรากเป็นของธรรมดานั่น ไม่พลัดพรากวันใดก็พลัดพรากวันหนึ่งเป็นของธรรมดาอานนท์เราตัดตลอดตลอดเธอไม่ทราบหรือไงเธอไม่ฟังหรือไง นั่นนี่ลองพินิจพิจารณาดูนะดู พอนึกถึงตองดูมันก็เลยใจมันก็เลยค่อยสลัดทิ้งไปเรื่อยๆสลัดทิ้งไปเรื่อยๆใครจะมาใครมาเรื่องใครเรื่องของมัน นั่นก็เหมือนที่ ลูกเขา โทรมานั่นแหละว่าแม่ไม่สบาย <laughs> มันก็เป็นเฉยๆเลยเอ้า ไม่มีความรู้สึกว่าความผูกพันเหมือนตั้งแต่ก่อน เนี่ย เพราะว่ามันได้จางหายไป เพียงเดือนสองเดือนนี้มันก็จางหายไปหมดแล้วพ่อนี้นะมันเป็นลักษณะน้อง คือเหมือนกับจำชื่อแทบไม่ได้เลย นี่คือความ รู้สึกนึกคิดในทางโลก มันไม่ใช่ว่าความรู้สึกนึกคิดในทางโลกตั้งแต่ที่เป็นฆราวาสญาติโยมมามันเป็นความรู้สึกนึกคิดทางโลกโดยมีทางธรรมครอบทางโลกไม่ใช่ทางโลกครอบทางธรรมนะ เพราะใจที่บริสุทธิ์เหล่านั้นมันครอบไปหมดในสามแดนโลกธาตุรู้เขารู้เรารู้สิ่งไหนควรไม่ควรนั่นพูดให้ลูกให้หลานฟังมันก็เลยเป็นเฉยๆไม่ไปไหนมาไหนก็เป็นเฉยๆใครจะเป็นใครจะตายเฉยๆแต่ ทำหน้าที่ให้ดี นั่นที่พ่อได้แสดง คือทำหน้าที่ว่าแสดงสิ่งต่างๆให้ลูกได้เห็นเหมือนที่พ่อไปเยี่ยม ลูกหลานที่กรุงเทพ นั่นก็เรียกว่าแสดงในทำสิ่งต่างๆที่เป็นสมมุติโลกให้ลูกได้เห็นว่านี่คือความห่วงใยจากครูบาอาจารย์นะ ให้เห็นแค่นั้น แต่ว่าความห่วงใยที่แท้ไม่มีใครรู้นั่น เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องอจินไตยนะความห่วงใยที่แท้ของผู้ที่มีจิต ที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่มีสัตว์โลกในไตรโลกธาตุที่จะทราบได้แห่งความห่วงใยตัวนี้ได้เลย นั่น พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนี่ไม่มีใครเข้าไปรู้เลยว่าพระพุทธเจ้าของพวกเรานี่มีพระทัยที่ห่วง โลกห่วงสงสารแบบไหนแห่งสมมุติที่ใช้สงฆ์สาวกก็เช่นเดียวกันพวกเราไม่ทราบเลยเพราะเป็นเรื่องจินไตยเนี่ย พูดลูกให้หลานฟัง นี่มันเป็นปกติของพ่อนะ จะไปไหนจะมาไหนอยู่ไหนก็พ่อเป็นปกติทุกวันนี้นะมันปราศภาพได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เลย เอาแค่นี้ลูกนะพ่อจะไปงานอยู่ขออนุโมทนาลูกสาธุสาธุ